เทรนด์นาฬิกาสไตล์เรโทรยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกัน เทรนด์โทนสี yellow gold ก็กำลังมาแรงด้วยเช่นกัน Rado จึงตัดสินใจออกนาฬิกา Captain Cook Overpole เวอร์ชันใหม่ เป็น Limited Edition จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เรือน ที่เราจะมา unbox ให้คุณได้ชมกันในวันนี้ครับ Rado ตั้งชื่อคอลเลกชันนาฬิกาดำน้ำของตนว่า Captain Cook ตามชื่อของกัปตันเจมส์คุกนักเดินเรือชาวอังกฤษที่ออกสำรวจโลกในยุคศตวรรษที่ สิบแปด นาฬิกาคอลเลกชันนี้มีมาตั้งแต่ปี คศหนึ่งเก้าหกสอง ในช่วงที่แบรนด์ต่างๆเร่งพัฒนาเรือนเวลาที่ทนทาน และมีประสิทธิภาพในการกันน้ำลึก และนี่คือเหตุผลว่าทำไม Rado จึงผลิต Limited Edition รุ่นนี้เป็นจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เรือน ฟังก์ชันที่เป็นจุดขายสำคัญของ Captain Cook Overpole ซึ่งทำให้นาฬิการุ่นนี้แตกต่างจาก Captain Cook รุ่นอื่นๆ ก็คือการบอกเวลาในหลายประเทศทั่วโลกพร้อมกันในรูปแบบของ World Time อย่างง่าย ด้วยการใช้วงแหวนชื่อเมืองบนขอบตัวเรือนไฮเทคเซรามิกสีดำ ตัวเรือนของ Captain Cook Overpole รุ่นนี้มีขนาด สามสิบเก้า มิลลิเมตร จึงอยู่ในข่าย Unisex ซึ่งใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง และแม้ว่าจะบางเพียง สิบจุดเก้า มิลลิเมตร แต่ว่าตัวเรือนนี้ก็สามารถกันน้ำได้ถึงระดับความลึก หนึ่งร้อย เมตร จึงสวมใส่ในทุกสถานการณ์ได้โดยไม่ต้องกังวล สายนาฬิกาแบบ bracelet เป็นสไตล์วินเทจที่ภาษานักสะสมเรียกกันว่าสายลายรวงข้าว โดยทั้งตัวเรือนและสายนาฬิกาผลิตจากสเตนเลสสตีลและผ่านกระบวนการเคลือบแบบ พี วี ดี เพื่อให้เป็นสี yellow gold ที่ดูคลาสสิก รับกับกลิ่นอายของดีไซน์สไตล์เรโทรของนาฬิการุ่นนี้ได้เป็นอย่างดี Captain Cook Overpole ทำงานด้วยเครื่องนาฬิกาแบบไขลานรุ่น Caliber อาร์ แปดหกสอง ซึ่งใช้งานง่าย มีกำลังลานสำรองยาวนานถึง แปดสิบ ชั่วโมงหรือกว่า สาม วัน และมองเห็นได้ผ่านฝาหลังแบบ Sapphire Crystal เมื่อเรา unbox กันแล้วก็ต้องสาธิตการใช้งานฟังก์ชัน World Time อย่างง่ายของ Captain Cook Overpole ให้คุณได้ชมกันด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นขณะนี้เมืองไทยเวลา สิบ นาฬิกา เราก็หมุนขอบตัวเรือนให้ชื่อ Bangkok มาอยู่ตรงกับตัวเลข สิบ บนรอบนอกของขอบหน้าปัดสีเงิน เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถดูเวลาใน Time Zone หลักๆของโลกได้อย่างง่ายดาย เช่น ลอสแองเจลิสเวลา สิบเก้า นาฬิกา นิวยอร์กเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา เจนีวาเวลา สี่ นาฬิกา ดูไบเวลา เจ็ด นาฬิกา หรือโตเกียวเวลา สิบสอง นาฬิกา เราลองเอา Captain Cook Overpole ขึ้นข้อมือให้คุณเห็นอย่างชัดๆนะครับว่าเป็นเรือนเวลาสไตล์คลาสสิกที่ใส่ง่าย จะใส่กับชุดทำงานก็ได้ จะใส่กับลุคสบายๆในช่วง weekend ก็ยิ่งเหมาะเลยจริงๆ ไม่เพียงเท่านั้น Rado ยังมีสายหนังสีน้ำตาลสไตล์วินเทจให้มาอีกเส้นหนึ่งในชุดด้วย ซึ่งคุณสามารถสับเปลี่ยนระหว่างสายแบบ bracelet และสายหนังได้ด้วยตนเองแบบง่ายๆ เพราะว่า Rado มีระบบ Easy Clip ที่สะดวกมากๆ อยู่ในสายทั้งสองแบบอยู่แล้ว Captain Cook Overpole Limited Edition รุ่นนี้ราคา หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาท และมาพร้อมกับการรับประกันนาน ห้า ปี มีการ์ด Limited Edition ในแพ็กเกจจิ้งพิเศษที่เป็นรูปทรงกระเป๋าสีน้ำตาลสำหรับใส่นาฬิกาโดยเฉพาะด้วยครับ หรือถ้าคุณผู้ชมต้องการนาฬิกาที่มีความสปอร์ตคลาสสิกตามแบบฉบับของ Rado ทางเราขอแนะนำ Captain Cook High-Tech Ceramic Skeleton ซึ่งโดดเด่นด้วยตัวเรือนขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร กันน้ำลึก สามร้อย เมตร ผลิตจากวัสดุ High-Tech Ceramic สีดำด้าน ตัดด้วย detail สี rose gold บริเวณหลักชั่วโมง เข็มบอกเวลา เม็ดมะยม และขอบตัวเรือนแบบหมุนทิศทางเดียวเพื่อจับเวลาดำน้ำ Captain Cook High-Tech Ceramic Skeleton ทำงานด้วยเครื่องนาฬิกาแบบขึ้นลานอัตโนมัติ รุ่น Caliber อาร์ แปดศูนย์แปด ซึ่งมีกำลังลานสำรองยาวนาน แปดสิบ ชั่วโมง ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทครับ ชมเรือนจริงของนาฬิกา Rado ทุกรุ่นได้ที่บูติก Rado ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่ชั้นหนึ่ง และเคาน์เตอร์ Rado ณ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ Rado ประเทศไทย โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด สี่ หรือติดต่อทาง ไลน์ Official Account ชื่อ แอท Rado Thailand